สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมก็จะ นำเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาทิโก วัดตะโก อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ผมเก็บสะสมไว้นะครับ มาให้ได้ชมกันครับ มี 2 รุ่นครับ เอามาดูเหรียญแรกเลยครับ เหรียญนี้ ตั้งแต่สมัยเป็นพระครู สุนทรธรรมนิวิทย์นะครับ วงเล็บว่าสำรวยก็คือ จะเป็นชื่อเต็มของหลวงพ่อรวยนะครับ ก็มีชื่อจริงว่าสำรวยครับก็ อันนี้เป็นเหรียญ เนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับ ปี 2520 คือพระในยุคนั้นกระไหลเงินนี่คือ เดี๋ยวผมดูยังไงก็แท้แน่นอนครับเนี่ยก็ โอ้ยจะมือจะสั่นหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่ได้หาอะไรมาตั้งกล้องครับ ก็ มือหนึ่งถือกล้องก็อีกมือหนึ่งก็จับ เหรียญขึ้นมาให้ชมกันนะครับ ก็ ปี 2520 ที่ระลึกในงานยกช่อฟ้า ศาลา การเปลี่ยน วัดตะโกนะครับ ตอนนั้นก็ หลวงพ่อรวยนี่ ก็ท่านจะอยู่ ที่วัดตะโกตลอดเลยนะครับ ก็ เป็นเหรียญ หลายคนบางคนอาจจะยังไม่รู้จักเหรียญนี้นะครับ ก็คือ เป็นเหรียญที่ตอนท่านยังไม่ได้ดังเหมือนทุกวันนี้นะครับ ยังเป็นพระ แบบ ยังไม่ได้ดัง ขึ้นมาเหมือนทุกวันนี้นะครับ ก็ คือพูดง่ายๆว่าตอนนั้น ยังเป็นพระบ้านนอกธรรมดาเลยครับ <laughs> ขออภัยนะครับถ้าพูดตรงไปไหนบ้าง ครับสภาพก็ยัง มีคุณค่า น่าสะสมครับสำหรับนักสะสมก็ อาจจะเป็นรุ่น2ของหลวงพ่อรวยครับ รุ่น2หรือไม่ก็รุ่น3ครับ ว่าผมเคยเห็นรุ่นแรกนั้นพ.ศ. 2513 ครับ จะเป็นรูปคล้ายๆ เสมาหรือโล่อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ เหรียญแรกนะครับ ต่อไปครับอันนี้เป็นเหรียญ เรียกไตรมาส 2559 ครับก็คือ เป็นเหรียญที่ออกปีพ.ศ. 2559 ครับ หรือที่เรียกสั้นๆว่าไตรมาส 59 นั่นแหละครับ เหรียญนี้เป็นทองแดง ลงยากรรมการนะครับ สังเกตสีลงยาตรงนี้กระท้อนนิดนึงครับเพราะว่า ไม่รู้สิผมก็เก็บรักษาดีพอสมควรนะแต่อาจจะเป็นเพราะ ครับตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะให้ดูครับ เหรียญนี้ ข้างนะ ต้องใช้กล้องส่อง ก็จะมีโค้ดตรงนี้นะครับ 95 อยู่ตรงหูห่วงเป็นกลมๆครับ และนี้ก็เป็นเหรียญกรรมการนะครับ คือจะต่อโค้ดกอไก่นะครับตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็นโค้ดเลข number ของเหรียญนะครับ เหรียญนี้โค้ดตอง3ด้วยนะครับ333กรรมการโอ้พิเศษสุดๆนะเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนิดนึงนะครับ เห็นหรือเปล่า นี่ครับ เห็นไหม กอไก่ก็คือย่อมาจากกรรมการนะครับ333เห็นชัดป่ะ นี่ครับ ไตรมาส 59รวยรวยรวย ตองสามกรรมการครับลงยาตองสามกรรมการ โดยรวมของเหรียญ เห็นไหม นี่นะครับโค้ดอีกจุดหนึ่ง 95 ก็คือขณะที่หลวงพ่อรวยได้ ท่าน มีอายุได้ 95 ปีครับก็ ก่อนมรณภาพ1 ปีนะครับเหรียญนี้ทัน ท่านนะครับ ครับสองเหรียญ อันนี้ยังไม่ได้เอาไปเลี่ยมนะครับ ก็เอามาให้ท่าน เพื่อนๆได้ชมกันครับ ครับ ก่อนผมจะเอาไปเลี่ยม ครับสวัสดีครับ